สำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีพลังงานของการที่คุณกำลังจะมีคนคุยนะคะ ที่เข้ามาในแบบที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เบื้องบนจัดสรรมาให้เจอกันนะคะ มีไพ่ของกงล้อโชคชะตา แล้วก็ไพ่เบื้องบนจัดสรรเข้ามาด้วยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีพรหมลิขิตต่อกันเนาะ มีเขาเรียกว่ามีโชคชะตาต่อกันถึงได้มาเจอกันและได้พูดคุยกัน มีเกณฑ์ว่า เขาอะจะเป็นอะไรที่มาคุยกับคุณในเชิงหนักขวามาก เขาจะมาคุยมาคุยมาคุยมาพูดมาพูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดถึงอนาคตนะคะ ให้คุณมีความหวังนะคะ ในเชิงของการเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยไพ่อยากให้คุณมีสตินะคะช่วงที่มีความสุขก็มีความสุขได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะไปคาดหวังว่าใครจะมาทำอะไรเพื่อเราได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนไพ่มาให้สติเรามากกว่า ถามว่าดวงดีไหมดวงดี คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ดวงดีในเรื่องของการที่มีคู่มีคนดีๆ เข้ามาในเชิงของการเป็นครอบครัว เป็นคนในสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่อยากให้เราไปคาดหวังว่าเออคนนี้จะต้องมาเป็นครอบครัวของเราจะต้องมาเป็นคู่แท้ของเราอะไรเงี้ยไพ่ไม่ได้อยากให้เราคาดหวังแบบนั้นนะคะ เขาอยากให้เรามีสติ เวลามีความสุข เวลาที่เขามาทำให้เรามีความสุข เราก็มีความสุขได้เลย happy อะไรเงี้ย แต่ว่าวันหนึ่งอะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งมันมีเรื่องของความทำร้ายจิตใจกันขึ้นมา โดยแบบเวลาที่รักกันมากก็รักกันมากนะ แต่เวลาที่ทำร้ายจิตใจกันนะก็ไม่เบานะคะทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นบุญแล้วมันก็เป็นกรรมที่ได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นให้เรามีสติแล้วก็มีสมาธิกับการที่ได้เจอใครก็ตามในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นคู่รักก็ตามนะ หรือว่าจะเป็นคนรอบตัวก็ตาม หรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ โอเค เราเจอกันด้วยพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ แล้วเรามีความสุขเรา happy กัน เราเป็นอะไรที่เหมือนแบบไว้วางใจกันได้มากอะไรเงี้ย ก็ด้วยการที่รู้จักกันรู้จักนิสัยใจคอกันที่มัน belong together ใช่ไหม แต่พอมาถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะมีบางเรื่อง เออ อันเนี้ยต้องมีสติ มันจะมีบางเรื่อง อันนี้ไพ่เตือน มันจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันกระทบจิตใจอะเออจินตนาการเหมือนคนที่คบกันมา10 ปีอะเออ แล้วแบบวันหนึ่งเรากลับมารู้สึกว่า เฮ้ย บางคำพูดหรือว่าบางเรื่องทำไมทำร้ายจิตใจกันจังเลยอะไรเงี้ย มันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปเขาเรียกว่า โอเคแหละมันคงเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะมันมาเจอกันเพื่อที่จะมีความสุขและเจ็บปวด แต่เมื่อเจ็บปวดก็ให้เรียนรู้ว่านี่แหละคือประสบการณ์และเป็นชีวิตจริงว่า เออ มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไว้วางใจคน เราไว้วางใจกันได้ แต่เราก็ไม่ได้ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราเข้าใจไหมเธอ เออ ถ้าวันหนึ่งเขาทำร้ายเรา เราก็ ให้เรียนรู้ว่า เออ มันมีเรื่องแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นให้ไม่ประมาท แล้วก็ให้มีสติกับคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราช่วงนี้ ทุกอย่างมันดูดีมาก ดู perfect มาก แต่ว่าไม่ต้องไประแวงนะ ก็คือคบกันอย่างดี แต่ว่าถ้าวันหนึ่งอะมันเกิดมีเรื่องของการทะเลาะกันขึ้นมา หรือว่ามีเรื่องที่มันกินแหนงแคลงใจกันน่ะ ก็ให้เราเตรียมรับมือกับความเสียใจเหล่านั้นนะเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ไม่เจ็บปวดมากไป เช่น ถ้าเรารู้สึกเห็นสัญญาณถึงการที่คนคนนี้เขามายืมตังค์อะสมมตินะ คนคุยคนนี้มายืมตังค์อะสมมติมาแบบทำเหมือนกับว่าแบบเออเนี่ยไปลงทุนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างงี้ขึ้นมา สมมติถ้าเขาพูดถึงการลงทุนหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพูดถึงอะไรที่คุณจะเสียเปรียบได้เนี่ย แนะนำว่าให้ไม่ประมาท ให้มีสติให้ดีๆ อันนี้ไพ่เตือนเลยนะ ให้มีสติให้ดีๆ อย่าไปแบบเสียเปรียบในเชิงของการถูกหลอกถูกโกง เข้าใจไหม เราคบกันอะเราคบกันได้ใน range ที่เราปลอดภัยดีกว่า อย่าไปคบในเชิงของเราจะเสียเปรียบ เธอเข้าใจไหม คือจริงๆอะเราคบกันได้นะ แต่เราจะไม่เสียเปรียบอ่ะอันนี้เชอจะพูดบ่อยมาก คือเราไว้วางใจกัน ถ้าอะไรที่เราให้ก็คือเราให้ด้วยใจก็คือไม่ได้ไปหวังอะไรถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่จากหน้าไพ่อะเขาเตือนว่าถ้าเขาเช่น เขาขอตังคุณนะคะ หรือว่าเขาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณบางอย่าง ให้มีสติให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้คืนเงินคุณ เข้าใจไหมเออนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนประมาณนี้แหละ นะคะ ก็ถือว่าเขามาเตือนแหละ